ถ้าใครทำผิดกติกานะ จะโดน
ฮะ
สายกาสั้นตั้งแต่อะไรสายกาสั้น
เธอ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  โอ๊ยปากกว้าง ผิวเลยผิว
อะไร
อ้าว ชักธงครูทหาร อ่ามาได้
ผีบ้า Channel
ผีบ้า Channel ผีบ้า Channel
A few moments later.
วันนี้เราแต่งตัวกันมาในธีมอะไรกันนะพวกเธอ
นี่ไง
นี่อ๋อ เออแบบเรามาหาเกมอะไรกันเล่นไหมมีใครแบบเสนอไอเดียอะไรบ้าง
ไม่รู้นี่นี่คิดว่านัดนัดมาแต่งตัวแล้วก็คือจะมาร้องคาราโอเกะ
หรอคาราโอเกะเราว่ามันแบบเออธรรมดาไป
เราร้องบ่อยแล้วอ่ะ
เออ จะทำอะไรดีอ่ะ อุ้ยถ้าไม่มีใครคิดเราเสนอนี่เลย เกมคำใบ้
เฮ้ยก็ดีนะ
เออมาพบกับเกมให้บัง
คำใบ้
คำใบ้นั่นเองเดี๋ยวเราไปแบ่งทีมกันเลยค่ะ เราขอจับก่อนเลยแล้วกัน อ่า เราได้สี ชมพูอ่ะใครจับต่อ ใครจับต่อ
พร้อมกันเลยไหม
อ่ะ
พร้อมกันนะ
อ่ะใครยังไม่ได้
ใครแยกเรา
จับอันนี้เพื่อนไม่จับจับมาหนึ่งสองสาม อ่าสมาชิกของทีมสีชมพูวันนี้นะคะจูนค่ะ
ตาลค่ะ เจ๊แคมค่ะ พวกเราสามคน
แพ้แน่
แพ้แน่นอน
พวกเรา
สามคนยังไงก็ได้เปรียบ สีฟ้าแพ้ไปเลยจ้า
ส่วนเราสองคน สีฟ้า
สีฟ้า
แพ้แล้ว
ยังยังไม่ได้เริ่มเลย
สีฟ้ามีเราสองคนมีปอยค่ะ
โดนัทค่ะ ยังไงยังไง
จะบอกเลยนะว่า
ยังไง
ปริมาณอะไม่เกี่ยวหรอก มันอยู่ที่ใครเจ๋งกว่า
กว่าเว้ย
ที่นัดกันมาป่ะ
ให้ให้ใหม่อีกรอบให้ใหม่อีกรอบ
เลย
เห็นไหม
สองปริมาณอะไม่เกี่ยวหรอก
ที่ใคร
เจ๋งกว่า
ก่อนเราจะไปเริ่มเล่นเกมกันนะคะ เพื่อความยุติธรรมเดี๋ยวให้ทั้งสองทีมเนาะสีฟ้าและสีชมพูส่งหัวหน้าทีมออกมาเป่ายิงฉุบกันเพื่อจะรู้ว่าใครได้เล่นก่อนเดี๋ยวเชิญหัวหน้าทีมทั้งสองเลยค่ะ
ทีมชมพูขอส่งเจ๊แคนดี้ค่ะ
ของเรานัตตี้ขี้แตกค่ะ
เราจะเป่ากันทั้งหมดสามรอบนะ ใครชนะสองก่อนนะ ก็จะได้เล่นก่อน อ่ะพร้อมแล้วพร้อมแล้วยันยิงยาวกระเป๋ายิงชุบอ่าชมพูได้หนึ่งรอบสองยันยิงยาวกระเป๋ายิงชุบเออ่าชมพูได้เล่นก่อน
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
เดี๋ยว
เล่นให้เด็กมันดู
โอ้โชว์ให้ดูโชว์ให้ดู
เล่นให้เด็กมันดู
กติกาของเกมคำใบ้ก็มีอยู่ว่าเราจะมีอยู่สอง part เหมือนกันสอง part part ที่หนึ่งก็คือใบ้ด้วยคำพูด แต่คำพูดของเรานั้นไม่เหมือนกับที่อื่นๆที่เคยผ่านมา เราจะเพิ่ม detail ความยากเข้าไปคือใบ้โดยห้ามเห็นฟัน part ที่สองก็คือใบ้ด้วยท่าทางห้ามใช้คำพูดห้ามส่งเสียง ส่วนใครที่ทำผิดกติกา เราก็จะมีอุปกรณ์ลงโทษ อุปกรณ์ลงโทษของเราก็คือเจ้าเหมียวนั่นเอง ผู้ลงโทษนะก็จะเอาไปตีผู้ที่ทำผิดกติกา เพราะฉะนั้นระวังตัวให้ดีอย่าทำผิดกติกา เดี๋ยวเราไปดูที่สีชมพูเริ่มกันเลยค่ะทีมแรกจับค่ะหนึ่งชิ้น เดี๋ยวจะเปิดโชว์กล้องเลย
อะไรก็ได้หมดอ่ะเพราะว่า
ได้โชว์โชว์
เราเก่งเราก็ฉลาด
ได้สิ่งของ
ก็คือรอบนี้เราเรากับจูนนะ เราจะเป็นคนใบ้นะคะ ส่วนจูนก็จะเป็น
คน
ทายซึ่งความฉลาดเนี่ยก็คงไม่ต้องพูดถึง
เราเก่งอยู่แล้วเรื่องแบบดูการใบ้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ เออ
อะไรอะไรอะไร
ข้ามข้าม อุ้ย วัดไข้วัดไข้วัดไข้ที่ใช้
เทอร์โมมิเตอร์เทอร์โมมิเตอร์
เออที่ที่ใช้กินข้าวอ่ะ
ช้อนช้อน
เออภาชนะภาชนะ
มีชามจาน
เออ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 ไป
ถ้วย
เออสายตาสั้นต้องใส่อะไร
ฮะ
What the fuck? สายตาสั้นต้องใส่อะไรสายตา สาย สายตาสายตาสั้นต้องใส่อะไร
ข้ามได้ไหม
ข้ามข้ามอาบน้ำต้องทำอะไรถูอะไรเออเออเออ หรือเออเออ เออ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 
ไม่ไม่
ข้ามข้ามข้าม
โอ๊ยปากกว้าง
สรุปคะแนนนะคะ ได้ไปกี่คำคะ
อุ้ย แหมมันก็เพิ่งเริ่มต้นป่ะ ความฉลาดเนี่ยก็คงไม่ต้องพูดถึง เล่นให้เด็กมันดู
ได้ไปแค่สามคำสามคะแนน
จริงเหรอ
เราอะต่อให้เขาไปก่อน เราแค่ต่อให้เขาไปก่อนอ่ะต่อไปเป็นการแข่งขันของสีฟ้านั่นเอง เดี๋ยวขอเชิญตัวแทนสีฟ้าจับเลยค่ะ
แทนแท
อะไรอ่ะ
ผลไม้
ผลไม้ ที่มันมีห้าแฉกอะผลไม้สีเหลืองๆอะ เปรี้ยวๆอะ มีแฉกๆอะเหมือนดาวอะ
ไม่คิดนาน
มะเฟือง
เออเออถูก ที่มันมีที่มันสีเขียวแล้ว
ไม่เห็นฟันเห็นฟันเห็นฟัน
สีเขียวแล้วมันก็มีเปลือกเป็นแบบหลายๆเปลือกอ่ะ
ทุเรียน
ไม่ใช่ใช่
น้อยหน่า
เออใช่ใช่
ยังยังไม่หมดดิเมื่อกี้มันมีต่อข้างหลังด้วยไม่ได้นะ
อะไรวะ
หิวหิวอะไรหิว
หิว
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 หิวอะไร
หิว
โอ๊ยค่ะหืมอะไรเนี่ย สีสีแดงสีแดงที่กินแล้วแบบดวงตาดี
นี่
ไม่ใช่
มะเขือเทศ
พวกเดียวกันแต่ว่า
บลูเบอร์รี่
อะไรอะไรนี่อะไรอะไร
mix berry ราสเบอร์รี่
ไม่ใช่กลมๆเล็กๆสีสีสีแดง
องุ่น
ไม่ใช่ สรุปคะแนน มันยากมากเลย
ทีมสีฟ้าได้ไปหนึ่งคะแนนค่ะ
ปริมาณไม่เกี่ยวหรอก อยู่ที่ใครเจ๋งกว่า
part ต่อไป part ที่สองใบ้ด้วยท่าทาง ครั้งนี้นะคะให้สีฟ้าเริ่มเล่นก่อนเลย
สัตว์ค่ะสัตว์
เนี่ยจะขอตีให้หนักๆเลยถ้าใครทำผิดกติกานะจะโดน พร้อมแล้วเริ่ม
ช้างช้าง อะไร ยุง งู อะไรวะ โอ๊ย โอ๊ย ไก่ไก่ข้าม เราตั้งกี่ข้องลิง ปลาปลา อ้าวไม่ใช่ปลาเหรอ งู อะไรอะไร นอนนอน กวางกวางช้าง วาย
สำหรับคะแนนของทีมนี้ที่ได้ก็คือ สองคะแนน คราวนี้ล่ะกินหมูแน่ๆสีชมพู
อ่ะตอนนี้นะคะเหลือฉลากอยู่อันนึงเพื่อความโปร่งใสเดี๋ยวเราจะมาจับให้ดูกันค่ะแล้วก็พิธีกรก็จับเองนะคะเพราะว่าอยู่ในทีมสีชมพูค่ะฉลากที่ได้ก็คือ อาชีพค่ะอาชีพเดี๋ยว
หวานหมูมากจ้า
หวานมากเลยอาชีพเรารู้จักในวงกว้างอยู่แล้ว จักรยานขี่จักรยานทำกับข้าว แม่ครัว สอยดาว ช่างพงครูทหาร ทำอะไรผ่านข้ามข้าม ขับรถ วินมอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์รับจ้างซักผ้า อะไรอะขับตุ๊กตุ๊ก อะไรอะไม่รู้ข้ามข้าม วินมอเตอร์ไซค์ขับตุ๊กตุ๊กรถยนต์ อะไรอะ นักออกกำลังกายเทรนเนอร์ข้ามข้าม ตำรวจตำรวจ อะไรอะ นักหาปลา ขับมอเตอร์ไซค์ อะไรอะไปไหน
หมดเวลาแล้ว
คืออะไรอย่างเงี้ยหวานมากเลยอาชีพเรารู้จักในวงกว้างอยู่แล้ว
ทีมนี้ได้ไป
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวกดไฟก่อน
หนึ่งคะแนน
เย้ โอ้ยากมากเลยอ่ะอาชีพยากมากเลย
ใช่ยากมากๆ
ตอนนี้นะคะเราจะมาสรุปคะแนนเกมได้เสร็จสิ้นกันไปแล้วสีชมพูได้คะแนนไปรอบแรกนะคะใบ้ด้วยคำพูดได้ไปสามคะแนนแล้วก็ใบ้ด้วยท่าทางได้ไปหนึ่งคะแนนสามบวกหนึ่งรวมเป็นสี่คะแนนค่ะสำหรับทีมสีชมพู ต่อไปทีมสีฟ้ารอบใบ้ด้วยคำพูดได้ไปหนึ่งคะแนนค่ะรอบใบ้ด้วยท่าทางได้ไปสองคะแนนหนึ่งบวกสองได้เท่ากับสามคะแนนค่ะ เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นทีมผู้ชนะก็ได้แก่
สีชมพู
เย้
สีชมพู
สีชมพูสีชมพู
ใจไว้ก่อน
ก็อย่างที่บอกอะนะวันนี้มากินหมูแบบ
ใช่
สุดๆ
อะไรนะตอนแรกเนาะที่เราพูดเนาะคะแนนเทียบไม่ได้มันก็เทียบไม่ได้จริงๆด้วย
ใช่ จำนวน
หนึ่งคะแนนนะนะ
ใช่
ก็ถือว่าชนะปะ
ก็แค่หนึ่งคะแนนเอง
ถือว่าชนะไหมเจ๊
ไปเดี๋ยวเราไปดูบทลง้โทษของผู้แพ้
โอ ย
อ่า
กันดีกว่าว่าจะคืออะไร บทลงโทษของผู้แพ้นะคะก็จะคืออะไรเอ่ยนี่เลยฮูลาฮูปฮูลาฮูปจะลงโทษยังไงมันก็เป็นแค่อุปกรณ์การออกกำลังกายเนาะแต่เราจะลงโทษกันยังไงเนาะวิธีการลงโทษก็คือจะให้ผู้แแพ้แสดงท่าทางในการหมุนฮูลาฮูปด้วยจังหวะช้าๆนั่นเอง
โอ้ย
โอ้ย
เอามา ง่ายมากเลยบทลงโทษ เอามาเราต้องค่ะเราต้องมาค่ะวันนี้
ก็ใครลีลาใช่ไหม มาจากลีลา
มือมา บ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันมาเยอะๆเยอะๆนะคะ ให้กับช่อง Peebrachannel